วันนี้นะครับก็มาติดตั้งเครื่องกรองน้ำ UME UV Nano S นวัตกรรมน้ำดื่มในอุดมคติของบริษัทยูมีพลัสกรุ๊ปจำกัดครับ เครื่องกรองน้ำตัวนี้นะครับถูกคิดค้นและวิจัยจาก ท่านนายแพทย์สมศักดิ์วรคมินทร์ครับ ท่านเป็น อดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าทำไม ทุกๆบ้านต้องมีเครื่องกรองน้ำ UME UV Nano S ครับ เบื้องต้นนะครับเราก็มาดูกันที่รูปลักษณ์กันก่อนครับ ตัวนี้นะครับติดตั้งง่ายมากๆครับ เราสามารถต่อกับก๊อกสายยางนะครับ ที่เราใช้ล้างจานใช้ล้างหน้าได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็มีทั้งหมด 3 ไส้กรองด้วยกัน และสามารถกรองได้มากถึง 12 ขั้นตอนครับ สาเหตุหลักๆเลยนะครับ ที่ทุกบ้านควรจะมีเครื่องกรองน้ำ UME UV Nano S ติดบ้านอย่างน้อยอย่างละ 1 เครื่องนะครับ ก็คือข้อแรกครับ ร่างกายของคนเราเนี่ย เป็นกรดเราจะสังเกตนะครับ เวลาเราออกกำลังกายร่างกายจะร้อนวูบวาบเลยครับ ดังนั้นครับ การดื่มน้ำที่ดีที่สุด ควรดื่มน้ำที่เป็นด่าง เพื่อปรับสภาพร่างกายของเราให้เป็นกลางครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับเป็นน้ำอัลคาไลน์เป็นน้ำด่าง จะมี pH อยู่ประมาณ 8 ถึง 9 ซึ่งเหมาะแก่ร่างกายของคนเราครับ ข้อที่2นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ มันกรองได้ถึง 12 ขั้นตอนทำให้ในแต่ละขั้นตอนนะครับ เราได้รับน้ำที่สะอาด นอกจากสะอาดยังมีวิตามินและแร่ธาตุที่ร่างกายจำเป็นต้องใช้ เช่นแคลเซียมและแมกนีเซียม ในอัตราที่พอเหมาะและพอดีครับ ข้อที่3นะครับ เครื่องกรองน้ำตัวนี้นะครับ ราคาถูก เฉลี่ยเราดื่มน้ำ แค่ลิตรละ 1 บาทเท่านั้นเองครับ ถ้าเราเทียบกับท้องตลาดนะครับ ในน้ำที่เป็นเกรดเดียวกัน จะอยู่ประมาณ 7-80 หรือราคาสูงมากกว่านั้น แต่เครื่องกรองน้ำ UME UV Nano S นะครับ กรองได้ถึง 10,000 ลิตร หรือใช้ระยะเวลา 2 ปีนะครับ และเฉลี่ยนะครับในการบริโภคเนี่ย เราบริโภคน้ำที่ดีสะอาด มีวิตามินแร่ธาตุ ในราคาลิตรละแค่ 1 บาทเท่านั้นเองครับ และนี่นะครับก็คือสาเหตุนะครับว่าทำไมทุกบ้านควรจะมีเครื่องกรองน้ำ UME UV Nano S ครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ถ้าอยู่ช่องทาง TikTok สามารถจิ้มที่ลิงก์ตะกร้าสินค้า หรือแพลตฟอร์มอื่นนะครับ สามารถแอดมาได้ครับ The Secret 78 STHESECRET 78 ครับ